ใส่ถุงแล้วเดี๋ยวจะได้ไปใส่กล่องเดี๋ยวให้เขาใส่กล่อง
ตอนหน้าหัวตัวเอง
ได้แล้วได้แล้วไง ได้แล้วขอนิดนึง
อันนี้เอาไปเลยป่ะคะเอาไปเดือด
สักนิดนึงขอสักนิดนึง
พี่ย่าที่จริงวันที่ยี่สิบห้าเราจะได้เจอกันนะ
ก็เทพี่อีกแล้ว
เนี่ยได้ไปกันหมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย คุณแม่แต่ว่าถ้ายังไงปล่อยคิวเสาร์อาทิตย์นะ ลากันไม่ได้แล้วเนี่ย
แม่ปลาประเด็นคือหนูจะเข้าคีโตแล้วอะค่ะหนูจะทานไม่ได้แล้วอะ ใช่ค่ะ
อุ้ย
แม่ปลาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รถไปใครไปเขียน
ครับ รับความสุขความสุขในเรื่องของทุกท่านนะครับครับผมร่วมบุญกับ Nadech ร่วมบุญกับยาย่าร่วมบุญกับพี่เอนะครับเดี๋ยวจะได้จะได้แนวมองจะได้เห็นนะครับนะฮะจะได้เห็นนะฮะครับผม ศรัทธาสาธุชนเต็มไปหมดเลยครับนะฮะ ครับ อ่าตอนนี้คุณแม่ที่หมดแล้วนะครับเอาเรื่องคุณ Nadech Yaya นะครับครับผม ครับ Nadech เรามีคนเรียกร้องหาคุณ Nadech นะครับสักพักคุณ Nadech คุณยาย่าจะไปแอวหาเนอะเออแล้วก็จะมีถังมีสลุงอ่าเผื่อใครจะได้ต่อยอดต่อยอดบุญกฐิน บุญใหญ่บุญสูงของเราปีหนึ่งมีครั้งเดียวทำได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนเท่านั้นเกินเดือนก็ทำกฐินไม่ได้เพราะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นบุญใหญ่บุญสูงนะครับดังนั้นก็ขอเรียนเชิญสาธุชนพุทธบริษัทได้มาร่วมกระทำความเป็นคุณงามความดีได้ร่วมต่อยอดกฐินครั้งนี้ด้วยกันนะครับครับผมอนุโมทนาในกุศลเจตนาของทุกท่านทุกคนนะครับครับผม ขอบคุณทางเจ้าภาพหลักนะครับคุณณเดชน์คุณยาย่าคุณแม่แก้วและคุณแม่โอไรนะครับคุณเอสุภชัยนะคุณเจ๊คุณออสและก็ทีมงานนะครับที่ได้มาร่วมสร้างปรากฏการณ์กฐินสามัคคีให้วัดภูสมนารามแห่งนี้นะครับขออนุโมทนาในบุญท่านครับขอทานให้คุณณเดชน์คุณยาย่าด้วยนะครับขอทานคุณณเดชน์คุณยาย่าด้วยนะครับน้องแบงค์ก็สรุปมาน้องแบงค์ก็สรุปมา ขอทานด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ทานด้วยนะครับ ครับผมครับ ต่อไปก็จะเป็นครับ ครับ อ่าครับผมอ่าพี่เจนดูแล
อิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติ ติปานโนภควโตสาวกสังโฆ ปฏิปานโนภควโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปานโนภควโตสาวกสังโฆ มีจิปฏิปานโนภควโตสาวกสังโฆ จังจตาลิ ยุคานิอัฏฐปุริสปุครา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย กิเนยโย
พี่แบร์เดินลงค่ะ หรือว่าถ่ายคู่คะ พี่แบร์ถ่ายคู่กับพี่ยาหรือเปล่าคะ ถ่ายคู่กันหน่อยค่ะ ไม่ถ่ายรูปถ่ายคู่
พี่ย่าไปไม่ได้ค่ะตอนนี้
กลัวผ้าถุงขาด
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะใส่สี
ไม่ได้เรื่องเลยมึงอ่ะ
รอเล่น
ใช้งานอะไรก็ไม่ได้เรื่องมาสีฟ้าค่ะ
โอ๊ยไม่ใช่
สีเดียวกับพี่เลย
เดินค่ะพี่โอ๋คะเรากำลังจะชนกันค่ะ
ถ่ายคู่ก็ได้ค่ะ ว้ายต้องกลับเป็นตัวเอง
พี่โอ๋จะเซลฟี่ก็บอก
โอ้โหนี่เทียนโอ้โหแล้วจะเป่าไงอ่ะ ขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับพี่แอน พี่ย่าค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะพี่อ้าวให้พรน้องหน่อยแล้ว
ขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จนะคะ
ขอให้โอแข็งแรงนะคะได้แต่งานดีๆนะคะ
ขอบคุณครับพี่แอนครับ
พี่ย่าไว้พร
ขอบคุณครับย่า
ชอบกินเหรอเนี้ย
ส่วนส่วนพวกเรา
เลยว่าช็อตนี้ดีต่อใจจะเป็นคู่ไหนไปดูภาพกันเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพมาเลยนะคะ ฟินปะละค่ะ นี่แหละค่ะดีต่อใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้วช็อตเด็ดที่บอกเลยว่าไม่ต้องรอไม่ต้องง้อปาปารัสซี่นะคะนี่แหละค่ะมีคนถ่ายคลิปเอามาไว้ลงกันได้เห็นทั่วโซเชียลกันไปเลยนะคะต่อหน้าต่อตาบรรดาแฟนคลับหลายคนบอกว่าดีต่อใจถูกใจสุดๆเลยนะความฟินระดับสิบค่ะเขาบอกว่าสั่นสะเทือนหัวใจคนรัก Nadech Yaya มากทั้งกอดทั้งหอมจับมือให้กำลังใจนึกว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะแต่งงานกันแล้วหลายคนแซวนะบอกว่ามันมันดูเข้ากันจริงๆเออ
มันมีมันมีกระจก
ย่า ทำไมวันนี้ต้องสวยด้วยอ่ะ
วันนี้ต้องสวยเป็นพิเศษค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าจะมาหาใครนะ
มาหาแฟน มาหาพี่ทาวเวอร์
เดี๋ยวจะขอจัดขบวนนิดนึงนะครับผม ไตรแรกจะเป็นคุณ Nadech แล้วก็ไตรรองห้าไตรนะครับจะเป็นคุณยาย่านะครับแล้วก็คุณบุญนาคแล้วก็คุณสุดารัตน์แล้วก็คุณเมตตาอุไรแล้วก็คุณเอสุปชัยนะครับที่จะเป็นไตร นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขบวนตามนี้นะครับท่านจะเป็นองค์บริวารกฐินนะครับ แล้วก็ต่อจากไตรนะครับจะเป็นบาทนะครับจะเป็นท่านอาจารย์ดรสัญญานะครับ ส่วนตาลปัตรเงินนะครับสี่ตาลปัตรจะเป็นคุณออสนะครับคุณธนงศักดิ์ แล้วก็ท่านพันตำรวจตรีอนุชานะครับแล้วก็ป้าพิมพ์น้องอุ่ยนะครับที่จะเป็นถือตาลปัตร นะครับ บริวารอยู่อยู่ด้านในนะครับถ้าถ้าได้ยินแล้วท่านเดินเข้าไปรับได้เลยนะครับแล้วก็ต่อขบวนได้เลยนะครับ
คุณออสคุณธนงศักดิ์ท่านพลตำรวจตรีอนุชาแล้วก็ป้าพินน้องอุ๋ยนะครับไปรับตาลปัตรได้เลยนะครับ จะมีตาลปัตรนี่จะมีตาลปัตรเงินแล้วก็เป็นตาลปัตรที่เป็น งานที่ระลึกกฐินนะครับ แล้วก็อีกตาลปัตรนะครับจะเป็นท่านนายอำเภอพงพิริยะ